ลงเอยกันแล้ว หรือว่าปิดจ็อบกับคู่จอบคู่จิ้นบ้านเพิ่นหรือจั่งใด
ก็เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่าย ก็คือให้อยู่ในสถานะคำว่าเพื่อนดีกว่า เพราะว่าท็อปก็สิได้ทำงานด้วยความสบายใจ เพราะบางคนก็จะมองว่าพ่ออยากได้ท็อปเป็นลูกเขยบ่ มอบตำแหน่งให้ เพราะว่าอยากดึงท็อปมาเป็นลูกเขยเจ้าของบ่ บางคนสิมองในจุดนี้
ผมบ่กล้าถาม ให้พ่อบอกมาเองผมโอเค
ครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วมันไม่มีประเด็นนี้เลย เพราะไม่อยากให้ลูกมากดดัน บ่อยากให้ท็อปมากดดันว่าอยู่เฮ็ดหยังที่มันอึดอัด เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังมีดราม่า เพราะว่ารู้ว่าบีกับท็อปอยู่ในสถานะเพื่อนกันแล้ว บัดนี้ก็สิมาดราม่ากับเพื่อนร่วมงานอีกบัดนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยขนาดแค่นี้ท็อปก็ยังอึดอัดอยู่แล้ว ก็เลยอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจว่า คืออยากให้ท็อปเขาอยู่แบบมีความสุขในการทำงาน ในนำเสนอผลงานเจ้าของแบบมีความสุข บ่ต้องมากดดัน เล่นกับใครก็ได้ กินกับใครก็ได้ เที่ยวกับใครก็ได้ อยากให้ทุกคนเปิดใจเปิดรับ
เอานะ ผมเชื่อว่าพ่อรู้จักลูกทั้งสองคน
แม่น
รู้จักทั้งลูกเจ้าของ และรู้จักทั้งลูกวงดี ดังนั้นคนอื่นก็คืออาเชียร์ฮักให้ฮักได้
แม่น
ให้ปลื้มปริ่มในผลงานเขาได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดให้เป็นคู่ในชีวิตจริงก็อยากให้ละไว้ก่อน
ครับ